อันนี้ถอดสายส่งถอดเครื่องนะคะ เดี๋ยวจะย้ายเครื่องยนต์ นี่เครื่องยนต์ซากุระ 7.5 นะคะ ตัวเดิมมาใส่แท่น ตั้งมูเล่แล้วก็ ลองใช้ปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้าสองทาง 6 นิ้วเลยนะคะ เพลายาวกว่าด้วยซ้ำ6 เมตรนะคะ ดูซิว่าน้ำจะขึ้นไม่ขึ้น รอติดตามนะคะ นี่นะคะ เครื่องยนต์ออกมาตัวเดียวนะ ไม่ได้เฟกนะ นี่สายส่งน้ำส่งไปไกลนู่นนะคะ นี่ 30 เมตร รอดูว่าจะส่งได้ไหมท่อนาคแอดแรดไปแล้วนะคะ ท่อนาคก็จอดไปแล้วนะคะ พ่อนาคเราก็ไม่ได้แต่งอะไรเนาะเขียวเนาะไม่ได้แกล้งเนาะ
ครับ
อยู่บ้านเคยสูบไหมเคยใช้ท่อนาค
สูบครับ ระยะชันขนาดนี้ไม่ขึ้นครับขนาดรถไถเดินตามยังไม่ขึ้น
รถไถเดินตามยังไม่ขึ้น นี่ เขียวกลับไปทำนาที่บุรีรัมย์มาแล้วนะคะ ไปทำทุกสิ้นปีทำเสร็จก็กลับมาที่ร้านเจ๊นะคะ นี่